ครับผมสวัสดีครับแฟนครับแฟนเพจ เอฟ ซี สุโขทุกคน วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอ่างใหญ่ๆเนาะครับเนาะออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาเลยครับงัวแม่นี่ นี่แหละครับมีใบ สมไว้แล้วนะครับแล้วมีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะกระทิงแดงครับผมพอพันเพิ่น นี่แหละครับมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม เจ้ากระทิงแดงเนาะครับเนาะ เอส เค ห้าสามห้าครับผม นี่นะครับวันเดือนปีที่เพิ่นผสมไว้นะครับเด้อ ได้เดือนกว่านะครับเนาะแม่นี่ ผ่านรอบมาด้วยดีครับผมพุ่นนะครับ เบิ่งช่วงเพิ่นเออยู่ ตอนไกลๆจักหน้อยเนาะครับเนาะจังเข้าไปเบิ่งไกลๆน้ำกันครับ แม่นี่เปิดว่าหลายนะครับเด้อ เมื่อแม่นี่เนาะครับเนาะ เพิ่นอยากขายออกครับผม ที่จะขายออกว่าอย่างนี้ครับ อยากใส่เงินว่าท่าน ใส่ลูกใส่เต้าเกินว่ามันใส่ยากซะว่าท่านเพิ่นว่า ใส่เงินลองเบิ่งกันนะมันสิง่ายกว่าใส่ลูกอยู่บ่ว่าท่านเพิ่นก็เลยสิขายงัวออก เอาเงินไว้ใส่เนาะครับเนาะ ใส่อหย่างแน่แล้วโอ้ยใส่แนวจำเป็นแล้วว่าท่านเพิ่นว่า คันว่าจำเป็นก็บ่ได้ อยากใส่ไปไหนดอกเงินว่าท่าน ก็ใส่ยามจำเป็นน่ะเงินก็ได้ว่าท่านเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นเนาะครับเนาะ คันจำเป็นก็ได้ใส่นะครับเงินผู้ใดก็ได้ คนถ่ายคลิปคือกันนะครับเนาะ คันจำเป็นก็ได้ใส่เงินเนาะครับเนาะจำเป็นก็มีหลายอันหลายแนวครับผม ความจำเป็นแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ นี่ครับแม่นี่แหละครับผม ไปเบิ่งใกล้ๆน้ำกันในบ้านครับความใหญ่ความยาวความสูง งัวเขาง้อมนะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับนิยมงัวเขาง้อมก็ได้การครับนี่ ขึ้นมักเนาะครับเนาะอยากได้ ได้การครับผมพวกหางเลิกล่ำดี เงาหางใหญ่ เฮิ่นนะครับ แข้งขาคอเขา เฮิ่นนะครับ เป็นงัวขบเครื่องเนื้อมืดบดดีครับงัวแม่นี่ แขนหลังใหญ่ตาดหลังกว้างนะครับเนาะ เพิ่นนะครับเบิ่งก่อนเลย เงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับผม เพิ่นนะครับหางเพิ่นก็ละแหะขีดินแค่แค่เพิ่นนะครับหางเพิ่นเนาะครับเนาะ เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อเปิดราคาเลยเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่สมไว้ให้พร้อมเนี่ยก็เปิดไว้ หกหมื่นหกพันนะครับเด้อ เปิดไว้ที่หกหมื่นหกพันนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ เซ็ตเซ็ต เออ เบิ่งคลิปนี้แล้ว แล้วจากแม่นี่แล้วก็จะมีงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเด้อ จังถ้าเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ คลิปถัดไปก็จะมีงัวแม่ลูกแหละครับผม แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะนี่แหละครับผมแม่นี่ ใหญ่ยาวสูง ลึงคอลึงท้องเบิดเท่านั้นครับทั้งหลาย เพิ่นนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่น จีบเล็บจีบเท้าขาหน้าขาหลังงามดีทั้งคู่นะครับเด้อ นั่นแหละครับ เบิ่งเอาเลยครับผม หน้าโหนกนุ่นดีเนาะครับเนาะหน้าเพิ่นก็ได้ หน้าโหนกนุ่นบั้นท้ายใหญ่ เขางอม ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนนะครับผมเรียกร้องมาหกหมื่นหกพันครับผม ย้ำอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ใบดอดเบิ้งอีกเทื่อนึงก็ได้ครับ เอาเนี่ยนะครับ กระทิงแดง เอส เค ห้าสามห้าแล้วครับเนาะ เบอร์ประจำตัวเพิ่นครับผม วันเดือนปีที่ผสมเนี่ยนะครับ นี่นะครับเนาะ ผ่านรอบมาด้วยดีครับผม เดือนก็กลัวจากน้อยเนาะครับเนาะ แม่นี่ ลูกที่สามที่ผสมไว้นี่นะครับเด้อคนละครับหางเพิ่นพัวเลิกลามดีเนาะครับเนาะ เลิกลามดีครับผมหางเพิ่น นั่นแหละครับ มาใกล้ๆระบานครับ นั่นแหละครับงัวเพิ่นเขามาหาเองนะครับเด้องัวเจ้าก็นี่แหละครับอยู่ไกลๆเพิ่นนี่แหละ ห่างว่าถึงว้าเนาะครับเนาะนี่ ในด่านแทะเล็มหญ้ากับเบิ้งเอาเลยครับผม จักมีเฮ้อบ่มีครับแทะเล็มอย่างเดียว งัวออกสไตล์ว่ามันไทยๆเฮากับแนวนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่นี่ที่พิเศษก็นั่นก็เป็นงัวออกสไตล์ว่ามันไทยใหญ่เฮาเด้อครับเด้อ นี่เนาะครับเนาะที่พาไปเบิ้ง สรีระของเพิ่นอีกเทื่อนึงครับผมเพิ่นนะครับเงาหางเพิ่นบั้นท้ายเพิ่นกีมิเพิ่น เบิ้งให้ครบถ้วนเลยเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ ยางแข่งกับคนครับคนยางไปใส่กับไปหันว่าสิเบิ้งมันไทยเพิ่นจักหน่อย เบี้ยนให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ้งจักหน่อยคนยางไปใส่ก็ยางไปน้ำครับ อืม นี่นะครับหัวนมเพิ่นครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเด้อ หัวนมเพิ่นเนาะครับเนาะสี่หัว หนึ่งเต้าครับผม หนึ่งเต้านมสี่หัวนมเนาะครับเนาะหัวนมเพิ่นก็ได้ นั่นแหละครับ เอาเลยครับผมคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับเปิดคือสิเบิ่งยางจูใจเนาะครับเนาะ ขาถกขาถอนหางมกหางดอก รับประกันให้คือเก่าครับผมในด้านจัดส่งกับฟรีคือเก่าเด้อครับเด้อ ทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะในด้านจัดส่งก็ได้ฟรีทั่วภาคอีสานครับผม เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งยางจูใจเนาะครับเนาะ ในด้านความเชื่องกันนั่นแหละครับตามนั้นเลยนะครับเนาะ เชื่องครับผมคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผม มักอยากได้โทรมาครับผมราคามิตรภาพเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ